สีแดงนะครับน้องขนมตาลพี่แมวจากอำเภอสูงเนิ
สวัสดีครับ
น
สวัสดีครับสวยงามมากแบบนี้นะฮะ
สีน้ำเงินนะครับป้าจิ๋มป้าเผือกจากอำเภอปากช่อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
และสีเหลืองของเรานะครับผมพี่ลมน้องนาคนะครับจากอำเภอเมือง
วันนี้อยู่ครบแล้ว3ทีม
ครับผม
ที่บอกว่าแข่งกันมาแล้วเนาะฟาดฟันกันมาแล้วอันนี้คือผู้ที่ชนะแล้วนะครับแต่ในแมตช์นี้ต้องเจอกันหมด
เราต้องการเพียงแค่หนึ่งเดียวเพื่อเป็นตัวแทนจังหวัดนครราชสีมาไปชิงแชมป์ในระดับประเทศ
ครับผม
3ทีมครับพร้อมที่จะเจอวัตถุดิบหรือยังครับ
และวัตถุดิบประจำสัปดาห์นี้คือ วัตถุดิบชั้นเยี่ยมคือ วัตถุดิบชั้นเยี่ยมประจำจังหวัดนครราชสีมาเนื้อวากิว
เนื้อวากิววัตถุดิบชั้นเยี่ยมจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโคเนื้อวากิวโคราชที่รวมกลุ่มกันเลี้ยงและขุนโคเนื้อวากิวจนมีน้ำหนักตัวถึง700กิโลกรัมเลยทีเดียว
วัวที่นี่เป็นวัว วากิวโคราชนะครับได้รับการสนับสนุนในการค้นคว้าวิจัยจากมหาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเพื่อให้ได้วัวที่ดีที่สุดเราขุนเป็นเวลาถึง35เดือนน้ำหนักไม่น้อยกว่า700กิโลเราขุนด้วยการปานีตการปานีตหมายถึงว่าการที่ให้อาหารเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องไม่มากและน้อยเกินไปช่วงสุดท้ายนะครับเป็นอาหารส่วนใหญ่จะเป็นอาหารพลังงานเพื่อให้เกิดไขมันแทรกและก็เนื้อจะหอม
โคเนื้อวากิวโคราช1ตัวถ้าเลี้ยงได้ตามมาตรฐานสามารถทำคุณภาพเนื้อและไขมันแทรกได้ตามข้อกำหนดสามารถทำรายได้สูงถึงตัวละ 200,000 บาท วันนี้ถ้าอยากรับประทานอยากเลี้ยงโคขุนคุณภาพระดับโลกอย่างโคเนื้อวากิวสามารถไปดูงานได้ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนโคเนื้อวากิวโคราชบอกคำเดียวว่าสามารถผลิตได้คุณภาพดีที่เทียบเท่ากับประเทศญี่ปุ่นเลยละครับ
จุดเด่นของตัวเนื้อวากิวโคราชนะคะก็คือมีความหอมค่ะความหอมเนี่ยมาจากตัวไขมันของตัวเนื้อวากิวลักษณะเด่นก็คือจะมีกลิ่นของนมแล้วก็เนยค่ะก็จะมีความนุ่มละมุนลิ้นค่ะรสสัมผัสของตัวเนื้อวากิวโคราชนะคะจะแตกต่างจากที่อื่นๆโดย texture เนื้อยังได้การเคี้ยวเหมือนลักษณะคล้ายๆวัวไทยแต่ยังมีความหอมความละมุนความนุ่มของตัวเนื้อวากิวแทรกขึ้นมาค่ะเนื้อวากิวโคราชคุณภาพดีจากที่นี่ขอให้ทุกทีมนำไปทำอาหารกันให้สนุกนะคะ
จะบอกแล้วว่าเราจะได้กินเมนูเนื้อวันนี้
แน่นอน
แน่นอนครับคุณโกครับ
คุณพระช่วย
และจะบอกอย่างนี้นะครับว่าเนื้อวากิวของจังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชของเราเนี่ยเป็นหนึ่งในเอเชียเหมือนกันนะที่เป็นเนื้อที่ดีที่สุดเป็นสายพันธุ์วากิวของออสเตรเลียนะครับแล้วใช้เวลาเลี้ยง300กว่าวันนะครับและต้องขอขอบคุณนะครับมหาวิทยาลัยสุรนารีนะครับที่ให้การสนับสนุนส่งเสริมการเลี้ยงโคนะครับสายพันธุ์วากิวออสเตรเลียที่โคราชนี่ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับผู้มีอุปการะคุณของเรา
โอ้โห ขอไปแข่งแทนได้ไหม
ไม่ได้
ขอไปแข่งแทนได้ไหม
ศึกเชฟสถานทุ่ง